ต่อไปร้อยเอกจองชัย วงศ์สายทอง
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับกับผมร้อยเอกจองชัยวงศ์สายทองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชลบุรีวันนี้ผมมีเรื่องหารือกับท่านประธาน2เรื่องครับในเรื่องที่1ขอให้กระทรวงคมนาคมกระทรวงมหาดไทยและสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เน้นย้ำกำกับดูแลตรวจสอบและเข้มงวดในการบังคับใช้กฎหมายกับผู้รับจ้างในการก่อสร้าง ซ่อมบำรุงไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางหรือสิ่งปลูกสร้างต่างๆทั้งที่เป็นคู่สัญญากับภาครัฐและเอกชนด้วยกันก็ตามนะครับโดยคำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนเป็นสำคัญ อันอาจเกิดจากความประมาทเลินเล่อหรืออาจเกิดจากการขาดมาตรฐานในการป้องกันในการเกิดอุบัติเหตุของผู้รับจ้าง กับผมได้รับการร้องเรียนอยู่บ่อยครั้งครับเกี่ยวกับ อิฐหินปูนทรายนะครับร่วงหล่นจากรถบรรทุกที่รับจ้างก่อสร้างนะครับ โดยขาดมาตรฐานในการป้องกันดูแล ทำให้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งรวมไปถึงถนนหนทางในบ้านของเรานะครับที่มีการซ่อมแซมอยู่นั้นก็ขาดมาตรฐานในเรื่องของความปลอดภัยเช่นไม่มีการปิดหลุมหรือขาดการส่องไฟแสงสว่างสัญญาณในเวลากลางคืนเป็นต้นนะครับแต่ทำให้พ่อแม่พี่น้องนั้นได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตมากมายนะครับ บางครั้งนะครับก็เกิดเป็นข้อพิพาทกับภาครัฐนะครับเป็นคดีทางปกครองถึงการทำละเมิดรวมไปถึงการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยงานและก็เจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ ทำให้รัฐนะครับบางครั้งหลายครั้งเลยนะฮะสูญเสียงบประมาณในการชดเชยค่าเสียหายในการแพ้คดีนะครับซึ่งไม่มีความยุติธรรมเลยครับกับพ่อแม่พี่น้องส่วนใหญ่ที่ต้องมาร่วมรับผิดชอบด้วยนะครับจึงขอฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นให้ได้เคร่งครัดในการบังคับใช้กฎหมายในเรื่องที่2นะครับอยากฝากไปยังกระทรวงการคลังกระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับให้ร่วมกันบูรณาการครับทำให้บัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะครับที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ โดยรัฐได้ใช้เงินงบประมาณอย่างมากมายนะครับในการที่สร้างมันขึ้นมานะครับได้ใช้งานได้หลากหลายจริงๆสักทีนะครับโดยเฉพาะในเรื่องการรับการเยียวยาจากภาครัฐนะครับผมคาดหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าบัตรประชาชนที่คนไทยทุกคนมีนั้นถืออยู่กับตัวนะครับจะสามารถรับการเยียวยาจากภาครัฐได้โดยตรงเช่นรับเป็นเงินเข้ามาที่บัตรนะครับแล้วไปกดจากตู้ ATM ได้เลยจะทำให้ลดความเหลื่อมล้ำนะครับสะดวกรวดเร็วรวมไปถึงทำให้บัตรใบนี้ smart สมกับชื่อสักทีนะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับต่อไปคุณสมมุติ